ທ່ານຜູ້ຊົມ ໃນປັດຈຸບັນລາວກໍໄດ້ຮັບຜົນກະທົບຈາກມົນລະພິດທາງອາກາດເຊັ່ນດຽວກັນກັບໄທ ແລະມື້ນີ້ເຮົາຈະມາຖ່າຍພາບມຸມສູງໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງວ່າຜົນກະທົບຫຼາຍສ່ຳໃດ
The Fact Laos.
ແລະສຳລັບຫົວຂໍ້ທີ່ວ່າເຮົາຢາກຈະນຳສະເໜີໃນມື້ນີ້ກໍຄືບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບໄທ ໃນປັດຈຸບັນລາວເອງກໍໄດ້ຮັບຜົນກະທົບທີ່ມາຈາກຝຸ່ນຄວັນ ຫຼືວ່າໝອກ ຫຼືວ່າມົນລະພິດທາງອາກາດນັ້ນເອງເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາຖ່າຍພາບມຸມສູງໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງສະພາບຕົວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນວ່າມີຜົนกระทบຈາກເມກໝອກ ຫຼືວ່າໝອກຄວັນທີ່ມາຈາກການຈູດປ່ານັ້ນຫຼາຍສ່ຳໃດ ເພາະວ່າໃນເມື່ອກ່ອນນີ້ເນາະ ປະມານເກືອບໜຶ່ງອາທິດທີ່ຜ່ານມານີ້ ເຮົາເອງກໍຈະເຫັນວ່າໝອກຄວັນໃນຕົວເມືອງ ໂดຍສະເພາະເຂດທີ່ຢູ່ໃກ້ກັບແຄມຂອງເນາະ ຫຼືວ່າເຂດກາງເມືອງຫັ້ນແຫຼະ ຈະມີຝຸ່ນຄວັນຫຼາຍ ແລະກໍຮູ້ສຶກວ່າແສບດັງເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຄົນທີ່ເປັນພູມແພ້ກໍຈະໄດ້ຮັບຜົນກະທົບໂດຍກົງ ຈະຮູ້ສຶກໄດ້ໄວກວ່າຄົນອື່ນໆ ແຕ່ໃນປັດຈຸບັນຮູ້ສຶກວ່າໝອກຄວັນມັນຈະຈາງໆ ແຕ່ຖ້າເຮົາເບິ່ງຈາກພາບມຸມສູງແນມໄປທາງຝັ່ງໄທ ຮູ້ສຶກວ່າທາງຝັ່ງໄທນີ້ໝອກຫຼືວ່າຝຸ່ນຄວັນນີ້ຍັງຫຼາຍເນາະ ເຊິ່ງວ່າເມື່ອກ່ອນເຮົາຄິດວ່າຝຸ່ນຄວັນເຫຼົ່ານີ້ມາຈາກປະເທດເພື່ອນບ້ານ ໜຶ່ງໃນນັ້ນກໍມີໄທ ແລ້ວກໍມຽນມາທີ່ມີການຈູດປ່າ ແຕ່ມາເບິ່ງດີໆ ໃນລາວເຮົາກໍມີເຊັ່ນດຽວກັນ ກໍຄືໃນເຂດບໍລິເວນເມືອງສັງທອງ ຫຼືວ່າເມືອງທີ່ຢູ່ໃກ້ກັບແຄມຂອງ ຢູ່ຄົນລະຟາກກັບອ່າ ອ່າຈັງອຳເພີສັງຄົມຂອງໄທ ຂອງອັນໜອງຄາຍເນາະ ກໍມີການຈູດປ່າເຊັ່ນດຽວກັນ ສະນັ້ນຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ມົນລະພິດຈາກຄວັນເຂົ້າມາໃນເຂດໃນຕົວເມືອງເນາະ ແລະວັນນີ້ເຮົາຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງວ່າຜົນກະທົບມີຫຍັງແໜ່ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງພາບມຸມສູງນຳກັນ.
และที่ผ่านไปก็คือภาพมุมสูงเนาะท่านผู้ชมคือเมฆหมอกหรือว่าหมอกควันนี่ก็เฮ็ดให้เกิดผลกระทบเพราะว่าในปัจจุบันประชาชนก็บ่อยากออกไปใช้ชีวิตบ่อยากออกไปท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเองก็บ่อยากเดินทางมาเพราะว่าอากาศเป็นพิษเนาะพอออกไปก็ต้องได้ไปสูดดมฝุ่นควันต่างๆเฮ็ดให้เกิด ผลกระทบต่อกับสุขภาพของเฮาโดยเฉพาะผู้ที่ว่าเป็นภูมิแพ้คือเฮาบ่อยากออกจากบ้านบ่อยากออกมาสัมผัสอากาศภายนอกเนาะแต่ว่าถ้ามีเวียกจำเป็นก็จะได้ออกมาฉะนั้นก็เลยว่ามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งและสำหรับมื้อนี้เนาะเฮาก็บ่มีหยังหลายเพราะว่าตอนนี้เฮาก็หากะปรับแปลงสตูดิโอแล้วเนาะก็เลยว่าได้ออกมาเวียกหน่อยนึงก็เลยถ่ายภาพรวมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเพราะว่าหลายท่านที่นำเสนอไปก่อนเนาะเขาเจ้าบ่มีภาพมุมสูงให้เฮาเองก็เลยว่าเอาโดรนออกมาบินเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าภายในขอบเขตนครหลวงเวียงจันทน์เนาะมีเมฆหมอกหรือว่าหมอกควันจากการจุดป่านี่หลายส่ำใดเนาะแต่ว่าในปัจจุบันบอกเลยว่ามันค่อนข้างเบาบางลงแล้วถ้าเป็น สองสาม มื้อก่อนก็คือเข้าไปในเขตตัวเมืองก็จะเห็นเลยว่าเนาะ มันจะเกิดควันสีน้ำตาลนะถ้าเบิ่งใส่กับแสงตะเวนยามแดดแห้งๆนี่จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีฝุ่นควันหลายแต่ว่าในตอนนี้เนาะก็คือฝนกำลังจะตกอันนี้ก็คืออีกหนึ่งความหวังที่จะเห็นให้หมอกควันมัน หมดไปเนาะแต่จังได๋ก็ตามถึงมันบ่หมดมันก็ได้เจือจางไปในก็ยังไขเพราะว่าตอนนี้เนาะ ฝนกำลังเริ่มลงลงเม็ดหน่อยนึงเนาะอันนี้ก็เป็นความหวังและสำหรับท่านที่ว่าเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเนาะเพราะว่าการกดติดตามช่องถือเป็นช่องทางเดียวที่จะเห็นให้ทีมงานของเฮามีรายได้และก็มีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านใดอยากจะรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นก็อย่าลืมทักมาตาม Facebook และ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นหน้าจอในปัจจุบันอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
จากเหตุการณ์ไฟไหม้ลามป่าอยู่เขตเมืองสังทอง ที่กำลังเป็นที่สนใจของสังคมในปัจจุบัน
เป็นจังได๋ข้างในเพิ่นบ่เป็นตลาดติเฮา
ล่าสุด ในวันที่ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันยี่สิบสาม ท่านภูวงศ์วงคำสาว รองเจ้าของนครหลวงเวียงจันทน์พร้อมด้วยคณะ ได้ลงติดตามเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งในโอกาสนี้ ท่านพงศวรรค์ สิริพันธ์ เจ้าเมืองสังทองได้ให้สัมภาษณ์ว่า
ก่อนอื่นข้าพเจ้าก็ขอตั้งหน้าให้องค์คณะพรรคองค์การปกครองเมืองสังทอง ขอมีคำเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่เมืองสังทองของพวกข้าพเจ้าเป็นต้นแม่นการไฟไหม้ลามป่าอยู่เขต ป่าสงวนแห่งชาติภูพะนัง ซึ่งอยู่ในเขตความรับผิดชอบของเมืองสังทองและเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเนาะอยู่ในวันที่ยี่สิบนั้นมีอยู่สองจุดเนาะที่เกิดขึ้น และมาฮอดวันที่ยี่สิบสองและมีอยู่สี่จุดเนาะที่เกิดมีไฟไหม้ลามป่าและมาฮอดวันที่ยี่สิบสามและพวกเรา ได้นำกำลังแห่งสังรวมอยู่ภายในเมืองโดยมีพนักงานทหารตำรวจพ่อแม่ประชาชนอยู่บ้านที่ติดพัน รวมถึง อาสาสมัครนครหลวงและทหาร กองพันห้าหนึ่งหนึ่ง ทหารกองห้อยสองสี่หนึ่งกองห้อยชายแดนได้มาสมทบ และพวกเราสามารถแก้ไขได้ อยู่ สองจุด ยังเหลือสองจุด แล้วมาฮอดวันที่ยี่สิบสี่เนาะ มาฮอดวันที่ยี่สิบสี่พวกเราสามารถแก้ไขได้อีกจุดหนึ่งและยังเหลือจุดหนึ่ง มาฮอดตอนแรกของวันที่ยี่สิบสี่หัน มีกรณี เหตุการณ์ไฟไหม้ลามป่าเกิดขึ้นอีกตื้มอีกอยู่สามจุด เมืองสังทองของพวกเรา เป็นต้นและมันอยู่ทางบ้านห้วยลาห้วยหางแล้วก็บ้านเซาะเมืองสังทองแล้วก็บ้านสัมพนาเมืองสังทองเฮามาฮอดวันที่ยี่สิบห้าพวกเฮาก็ได้นำกำลัง ลงแก้ไขแก้ไขได้ในระดับหนึ่งจนมาฮอดวันที่ยี่สิบหกเนาะวันที่ยี่สิบหกถือว่าพวกเฮาสามารถ แก้ไขได้
Subscribe for more video.